อี พี นี้ทรายคัดรถตู้ที่ผ่อนถูกที่สุดในบริษัทมาให้ชมกันค่ะ เป็นคันนี้เลย Toyota Commuter เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวแบบตัดสดอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับกรณีลูกค้าดาว แปดหมื่น ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะคะ ท่านไหนสนใจรถตู้คันนี้ภายในเป็นเบาะผ้าสี่แถว สิบสอง ที่นั่งวันนี้ทรายพาชมทั้งด้านนอกด้านในช่วงท้ายกันเลย ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรถตู้มือสองทรายเพชรยนต์นะคะ วันนี้ทรายคัดรถตู้ที่ผ่อนถูกที่สุดราคาดีที่สุดในบริษัทมาให้ชมกันนะคะ เป็นคันนี้เลย Toyota Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวลนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็น ดี โฟร์ ดี นะ แล้วก็เป็นรถตู้หน้าสั้นหลังคาสูงนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถราคาดีๆ เอาไปทำรถตู้ วี ไอ พี นะคะ แบบบิวภายในนะคะ อ่า รีโนเวทภายในทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ราคาดีมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคา ต่อการที่เราจะเอาไปทำใหม่ทำเพิ่มทั้งคันนะคะ ประมาณนี้เพราะว่าโครงหลักคันนี้ก็คือเป็นโครงเดิมภายในเป็นสเปคเดิมโรงงาน รถไม่มีช้ำ รถไม่มีเจาะมานะคะ คันนี้คือเดิมปกติทุกอย่างเลย เป็นรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ ช่วงหน้าคันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ เป็นหลอดสวยๆเงาๆ ตัวโคมจานฉายไม่มีหลุดลอกใดๆ โคมแบบสีโครเมียมด้านในคือเป็นจานฉายที่ปกตินะคะ ไม่มีรอยจุดดำๆเนาะ ตัวโลตัวอ่าโครเมียมด้านในไม่มีลอกนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีไปให้ได้ใช้การครบๆในตัว กระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมสองชั้น กระจังหน้าไม่มีแตกหัก แล้วก็ไม่มีรอยแบบเป็นอ่าโครเมียมลอกหรือว่าเป็นรอยกระฝ้าใดๆนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟตัดหมอกไปให้ได้ใช้กันด้วยนะคะ สเปคเดิมๆเลย ไม่มีอ่าออปชั่นส่วนไหนที่ขาดหายไปเลยนะคะ คันนี้แล้วก็โครงหลักรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ คันนี้คือรับประกันจากเพชรยนต์เลย หรือหรือว่าเรื่องตะแคงข้างลงมาอย่างนี้ก็ไม่มีนะ เพราะว่าสังเกตจากเม็ดอาร์คนะคะ ที่อยู่ตรงขอบบานเลื่อนของประตูนะคะ ก็คือสวยๆคมๆเลยนะ แล้วก็คันนี้นะคะ กระจกเป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ มีโลโก้ Toyota ไปให้ได้เช็คกัน คันนี้ภายในก็เป็นเบาะผ้าสี่แถว สิบสอง ที่นั่งนะคะ ท่านไหนที่อยากได้รถตู้นะคะ เน้นที่นั่งเยอะๆ ราคาดีๆ คันนี้มาเสิร์ฟแล้วนะคะ รถเพิ่งเข้าซ้ายเพิ่งได้ถ่าย แล้วก็ช่วงล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบ ตัวยางเป็นยางปี สองพันสิบห้า นะคะ ยางกู๊ดเยียร์นะ ก็ถ้าฝาครอบนะคะ ลูกค้าท่านไหนติดใจเรื่องแบบฝาครอบลอกนะคะทรายเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ซื้อรถกับทราย ทรายเปลี่ยนฝาครอบล้อให้ใหม่เลยนะคะ อ่า ตัวโครงหลักรถนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยตัดต่อใดๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอ่าหน้าซ้ายก็มีปั๊ม L ไปให้กันเนาะ คันนี้ไม่มีประวัติตัดต่อโครงสร้างนะคะ รับประกันจากเพชรยนต์เลย ตัว slope สันเหลี่ยมประตูก็สวยๆเงาๆประมาณนี้นะคะ คันนี้ถือว่าผ่านโอเคนะ ถ้าลูกค้าซื้อรถไปแล้วนะคะ หลังจากซื้อรถเนี่ยทางร้านมี warranty นะคะ ก็ถ้ารถเกิดมีปัญหา เอารถไปวัด เอารถไปเช็คที่ศูนย์แล้วนะคะ เอาไปเช็คประวัติแล้วเกิดมีไม่ตรงตามที่รีวิว ไม่ตรงตามที่แจ้ง สามารถแจ้งทรายมาได้เลยนะคะ แจ้งรับผิดชอบจากบริษัทได้เลยนะ รับประกันซื้อคืนทุกกรณี ซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าไม่ตรงตามที่รีวิวเนาะประมาณนี้นะคะ ช่วงหลังนะคะ ไฟท้ายก็ไม่มีแตกหักใดๆนะคะ อ่าไม่มีรอยน้ำเข้านะคะ สภาพใหม่ๆเลย ไม่มีแบบว่าแตกลายงาต่างๆ ก็ไม่มีนะ คันนี้คือเป็นไฟท้ายแท้เดิมจากศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นท้ายเดิมคันนี้ไม่เคยโดนเจิมท้ายมานะคะ ฝั่งขวานะคะก็เงาเงาสวยๆประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ คันนี้คือเป็นยางกู๊ดเยียร์ปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่ล้อนะคะ โครงหลักด้านขวานะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยไม่มีประวัติตัดต่อนะคะ ด้านล่างก็ตัวคัสซี ตัวแหนบต่างๆก็สวยๆนะคะ ไม่มีแบบเป็นอ่าสนิมนะคะ คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ กับการใช้งานเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ กับราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่สะดวกดาว แปดหมื่น คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะคะ กระจกมองข้างคันนี้เป็นกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถ control ตรงกระจกได้จากภายในฝั่งคนขับตรงนี้นะคะ เปิดเข้ามาดูภายในนะคะ คันนี้พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยเป็นตัวหุ้มหนังเนาะ แล้วก็วิทยุฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับ manual เกียร์ manual นะคะ มีห้าเกียร์ ตรงนี้นะคะ หัวเกียร์ไม่มีหลุดลอกใดๆนะ หัวเกียร์ก็ถือว่ายังใหม่นะคะ เบาะผ้าสเปคเดิมโรงงานสวยงามมากๆนะคะ คันนี้ฟองน้ำไม่มียวบใดๆนะคะ ด้านหน้า แผงประตูคันนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็สวิตช์ปรับกระจกต่างๆ ก็ใช้งานปกติ ตัวกรอนปกติ โครงหลักรถด้านหน้า วงกบประตูต่างๆนะคะ ก็สวยๆเงาๆเลยนะคะ คันนี้น็อตต่างๆ ก็ไม่เคยถูกเปลี่ยนมา ทุกระบบใช้งานปกตินะคะ คันนี้ ลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ อยากจะเข้ามาทดลองขับ เรียนเชิญที่เพชรยนต์มีนบุรีนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบ หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ โซนมีนบุรีเนาะ หรือว่า พิกัดง่ายๆก็อยู่ที่หลังโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ ประมาณนี้ ภายในนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ สเปคเดิมๆโรงงานนะคะ ด้านหน้าสาม แถวสอง สาม แถวสาม สาม แล้วก็แถวสุดท้ายอีกสามนะคะ แถวสุดท้ายสามารถพับเบาะแล้วก็แขวนขึ้นเพื่อเพิ่มที่เก็บสัมภาระได้นะคะ ประมาณนี้ ตัวเบาะก็ตึงๆฟูๆสวยๆทั้งสี่แถวเลย ด้านหน้านะคะ มีช่องวางแก้วที่วางสัมภาระต่างๆ บุนวมไปให้แล้วเรียบร้อย อุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแม่แรงนะ มีแม่แรงด้วยนะคะ มีอุปกรณ์ครบเลย ไฟตรงทางขึ้นนะคะ เปิดปิดปกตินะคะ ไม่มีช็อตใดๆสำหรับคันนี้ ที่พรมนะคะก็เป็นเอาพลาสติกรองพื้นลายพรมแบบนี้ทำความสะอาดง่ายๆนะคะ ผ้าหลังคานะคะ มีช่องแอร์ใช้กันทุก ทุกช่วงที่นั่งเลยนะคะ คันนี้ก็ระบบแอร์ปกติ ระบบแอร์เย็นสบายดีนะคะ แล้วก็พวกน้ำยาแอร์น้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ เราจัดการเตรียมให้ลูกค้าครบ แล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนส่งรถให้ลูกค้านะคะ แล้วก็น้ำมันเพลาท้ายต่างๆเนาะแล้วก็ service ให้ครบทุกจุดลูกค้าเอารถไปใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปทำเพิ่ม ตัวสีต่างๆ เราก็ service ให้ลูกค้าครบทุกจุดนะคะ คือลูกค้ารับรถไปไม่ต้องเอาไปเก็บสี ไม่ต้องเอาไปเก็บงาน คันนี้ service ให้ลูกค้าครบแล้วนะคะ เปิดฝาท้ายออกมานะคะ ตัวบานพับเนาะตะเข็บหมุดต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเม็ดอาร์ครอยพับ มาจากศูนย์เดิมๆ คมๆ สวยๆ นะคะ ตัวบูชก็ใช้งานปกติ ไม่มีฝืดหรือไม่มีลื่นจนเกินไปนะคะ คันนี้ถือว่าโอเค ไฟท้ายเป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะให้ลูกค้าได้เช็คได้ชมกันนะคะ ก็ถ้าเป็นรถปีใหม่ๆเนาะเขาจะไม่ได้ใช้เป็นไฟท้ายที่เป็นโลโก้โตโยต้าแล้วจะเป็นไฟท้ายที่เป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะแทน สามารถเช็คตรงนี้ได้แทนนะคะ ด้านล่างตัวตะเข็บก็สวยๆเลยนะคะ คันนี้ท้ายเดิมน็อตต่างๆ ก็อยู่ในจุดเดิมนะคะ นี่ประมาณนี้นะ ก็ถ้าสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูหรือว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วเกิดถูกใจนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถเอง เรามีจัดส่งทั่วไทยนะคะ แล้วก็กรณีจัดไฟแนนซ์สามารถวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านได้ทั่วไทยเลยค่ะ ทั่วไทยเลยนะคะ ประมาณนี้นะ คันนี้ก็ เก้าศูนย์สองสอง นะคะ แล้วก็คันนี้ไซแจ้งเลยว่า ราคา สี่แสน เอ่อ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ มีคันนี้คันเดียว แต่ไม่อาจจะเยอะนิดนึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถ้าสำหรับลูกค้าที่ service ดีนะคะ ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service เขาตรงจุดตรงระบบตรงตามเวลานะคะ คือรุ่นนี้เขาวิ่งได้เป็นล้านกิโลอยู่แล้ว เอาไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายกับ Toyota Commuter คันนี้เครื่อง สามพัน เกียร์ manual นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ดี โฟร์ ดี หน้าสั้นหลังคาสูงก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ